สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญฤทัยชัยนรงค์สกุล และเพื่อนๆนักเรียนโรงเรียนจะนะอินเตอร์บริบาล ภาค เสาร์อาทิตย์รุ่นที่สอง วันนี้เราจะมานำเสนอท่าออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มด้วยท่าที่หนึ่งค่ะ แกว่งแขนสูง กำมือแล้วแบมือ สลับกันซ้ายขวา ทำสลับกันไปมา สิบครั้งนะคะ ท่านี้จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่และสมอง ผู้ทำจะต้องมีสมาธิจะช่วยลดการเกิดโรคสมองฝ่อสมองเสื่อมได้ดีค่ะ ท่าที่สองค่ะ กางแขนยกมือขึ้นเหนือศีรษะให้หลังมือแตะกัน ทำสลับกันไป สิบครั้ง ท่าที่สามค่ะ กางศอกและหุบศอก ทำสลับกันไปมา สิบครั้ง ท่านี้จะช่วยบริหารช่วงหัวไหล่และกล้ามเนื้อส่วนบนได้ดีค่ะ ท่าที่สี่ค่ะ กำหมัดชูแขน ทำสลับกันไปมา สิบครั้ง วิธีนี้หายใจผ่อนแรง หายใจเข้าผ่อนแรง หายใจออก ทำซ้ายห้าครั้ง ขวาห้าครั้ง
หนึ่ง สอง สาม ห้า
ท่าที่ห้าค่ะ ย่ำเท้ายกเข่าสูง ทำสลับกันไปมา สิบครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายของผู้สูงอายุ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ได้รับชมนะคะ วันนี้พวกเรานักเรียนโรงเรียนจะนะอินเตอร์บริบาล ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ